สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการผสมคำอย่างง่ายให้เอาไปลองใช้กันได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถดูออกว่าแต่ละคำมามาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยจะช่วยให้เราเก่งภาษาอังกฤษและสังเกตคำได้ง่ายขึ้นนะคำที่อยากมานำเสนอในวันนี้นะครับคำแรกคือคำว่า count นะครับคำว่า count แปลว่านับครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่า able able แปลว่าสามารถทำได้นะครับ ออกเสียงนิดนึงดีไหมครับคำว่า count ก่อนเนาะ count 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 แปลว่านับอีกคำหนึ่งคือคำว่า able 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 เก่งมากครับ สามารถทำได้เนาะเป็น countable แปลว่าสามารถนับได้ออกเสียง countable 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 นะครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่าจะขอเพิ่มอีกหนึ่งคำง่ายๆ สั้นๆ คือคำว่า un ที่แปลว่าไม่ เป็นคำว่า uncountable แปลว่าไม่สามารถนับได้ ลองออกเสียงอีกทีเนาะ uncountable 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 อันนี้แปลว่าไม่สามารถนับได้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนำไปใช้ จะได้เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ย้อนไปที่คำว่า countable สามารถนับได้นะครับ ทีนี้เราใส่คำว่า noun เข้าไป คำหมายของคำนี้ก็จะกลายเป็นนามนับได้ คือคำว่า countable noun หลายคนคงเคยได้ยินเนาะ countable noun ก็คือเป็นคำนามที่นับได้ ซึ่งในภาษาอังกฤษแบ่งเป็นสองประเภทคือคำว่า single ประเภทที่ สอง คือคำว่า plural single ก็คือเอกพจน์ และ plural ก็คือพหุพจน์นั่นเองนะครับ ต่อกันที่ครับซึ่งแปลว่านับ ก็คือใส่ noun เข้าไปเนาะแล้วก็ความหมายในภาษาไทยก็จะกลายเป็นนามนับไม่ได้ ภาษาอังกฤษออกเสียง uncountable noun uncountable noun uncountable noun เยี่ยมมากครับ uncountable เนี่ยเป็นคำนามอังกฤษนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่า water ที่แปลว่า เก่งมากครับ แปลว่าน้ำ แล้วก็คำว่า rice แปลว่า ข้าวถูกต้องครับ แล้วก็คำว่า sand แปลว่าทรายนะครับ อันนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เราจะรู้คำศัพท์ตั้งแต่คำว่า count ที่แปลว่านับเนาะ able แปลว่าสามารถครับคำว่า un แปลว่าไม่รวมกันเป็น uncountable ใส่คำว่า noun เข้าไปจะกลายเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ตัวอย่างของคำนามนับไม่ได้อย่างที่เห็นก็คือคำว่า water rice แล้วก็ sand นะครับ ไม่ได้แปลว่ามันนับไม่ได้จริงๆนะ เพียงแต่ว่าเราไม่นิยมนับ เราไม่คงไม่มานับแบบข้าวเป็นเม็ดทรายเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าคำนามที่นับไม่ได้เนี่ยสามารถทำให้นับได้ได้ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงต้องลองติดตามดู แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใด หรือใครอยากให้สอนเรื่องเกี่ยวกับอะไร อยากให้ต่อเรื่องนี้ชอบมากๆ อยากให้มากกว่านี้ อยากให้เพิ่มเรื่องอะไร อยากให้คอมเมนต์กันมาครับ อยากให้ แชทมาบอกนะครับ หรือจะทำทางไหนก็ได้ที่จะให้ผมทราบว่ามีคนสนใจอยู่ แล้วก็อยากจะให้ทำคลิปต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เป็นการวางฐานเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้อธิบายคำว่า countable เชิงลึก ต้องใช้เวลาอีกนิดนึง แล้วก็ uncountable เชิงลึก ก็ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเช่นเดียวกัน ผมอยากให้ทุกท่านเก่งแบบมีพื้นฐานที่แน่น ๆ สามารถพูดได้แบบไวยากรณ์แม่น สามารถมีไวยากรณ์ที่ดี และสามารถสื่อสารได้ในเวลาเดียวกัน อย่างที่ผมและอีกหลาย ๆ คนเป็นเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ ทั้งคอมเมนต์ รวมถึงกด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ สวัสดีครับ